ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของผลไม้ในช่วงนี้เป็นอะไรนี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ซึ่ง น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านแฮดจังหวัด KHONKAEN นะคะล็อตแรกของปีนี้ก็เริ่มจัดส่งให้กับลูกค้าที่สั่งจองทางออนไลน์ถึงบ้านค่ะแต่จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนานนะคะก็ทำให้ปีนี้ค่ะผลผลิตโดยรวมลดลงกว่าครึ่งค่ะ ที่โรงคัดเกรดมะม่วงบ้านแฮดเพื่อการส่งออกค่ะบ้านหนองเต่าตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัด KHONKAEN ก็มีการจัดส่งมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองชุดแรกของปีค่ะจำนวน 2.4 ตันหรือ 2,400 กิโลกรัมให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะคะที่สั่งจองเข้ามาผ่านทางออนไลน์นายบุญส่วนแก้วไพฑูรย์ค่ะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงบ้านแฮดเพื่อการส่งออกบอกว่าผลผลิตของสมาชิกจำนวน 62 รายค่ะซึ่งมีพื้นที่ปลูกรวมกันประมาณ 1,545 ไร่ก็เริ่มที่จะเก็บส่งขายได้แล้วค่ะซึ่งก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะทยอยออกสู่ท้องตลาดจากนี้ค่ะไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมซึ่งราคามะม่วงปีนี้ถือว่ายังต่ำโดยมะม่วงเกรด A และเกรด B นะคะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทส่วนเกรดรองลงมาค่ะหรือที่เรียกว่ามะม่วงตกเกรดเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 25-30 บาทค่ะ
ถึงจะตกเกรดนี่น่าจะอร่อยไม่แพ้กันนะคะแล้วก็ขณะที่ตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีค่ะติดต่อเข้ามาแล้วแต่ว่าทางกลุ่มนี้ยังส่งให้บ่ได้ค่ะเพราะว่าต้องรอให้ผลผลิตออกมาพร้อมๆกันหลายกว่านี้ก่อนเนื่องจากหากส่งไปขายต่างประเทศต้องส่งเทื่อนึงค่ะ 2,500 กิโลกรัมถึง 3,000 กิโลกรัมค่ะแต่ปีนี้เกษตรกรผู้ปลูกบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่ค่ะประสบกับปัญหาอากาศแปรปรวนเพราะว่าปีนี้อากาศหนาวยาวนาน
ค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นว่าโดนหนาวโดนนะคะเพราะว่าอุณหภูมิต่ำกว่า16องศาเซลเซียสบักม่วงก็เลยบ่ค่อยติดลูกเฮ็ดให้ปีนี้ล่ะค่ะผลผลิตโดยรวมลดลงกว่าเคิงน่าจะอยู่บ่เกิน500ตันค่ะซึ่งต่ำกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งได้ผลผลิตประมาณ900ตันค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมบ่ค่อยได้เนาะสภาพอากาศ สิ่งที่ซอยกันได้ก็คือปลูกต้นไม้หลายๆค่ะให้เกิดความสมดุลกับระบบนิเวศนั่นเอง